สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามนะคะ ตอนเช้าแบบนี้ก็มาตั้งแต่7โมงแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากเลย เพราะว่ามีทั้งนักกีฬานะ แล้วก็นักวิ่งรวมทั้ง KOL ของ Reebok นะคะ มางานนี้เลยนะคะ On Track Race ซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นอุปกรณ์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตุ้มเหล็กนะคะ มีถุงทรายแล้วก็มีแบบว่า track ให้เราวิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีใครมาบ้างแล้วก็จะสนุกขนาดไหนนะคะ แต่ดูท่าทางแล้วจะเหนื่อยอะ
หลักๆวันนี้ก็เป็น Community Workout ครับ เป็น Community Workout ตอนเช้าเราทำเป็น Lift and Run ก็จะมี Weight Training สไตล์แบบเรียกว่า Hyrox นิดนึงแล้วกัน คือเมืองไทยอาจจะคนยังไม่ค่อยรู้จัก Hyrox เราก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายคร่าวๆ แล้วก็ให้คนรู้จักก่อน แล้วก็หลังจากเนี้ยมันจะมีsession ตอนเย็นด้วยที่เราไปทำกับ Physique ตรงข้างบนตึกสยามสเคปก็ หลักๆก็เป็นเหมือนกึ่งๆ functional training ผสมกับ weight training แล้วก็ผสมวิ่งเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ไปตามติดตามภาพกันได้ใน Ontrack TH
อันนี้มารอตั้งแต่ตี 5แล้วฮะอยากเสียเหงื่อ อยากเสียเหงื่อครับ <laughs> ไปครับพร้อมเดี๋ยวออกกำลังกายกันครับ
คนอธิบาย
สนุกดีตื่นเต้น
ดูน่าตกใจนิดนึง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
The thruster. If this is too much for you today,
โอเค หลังจากวอร์มร่างกายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนจะเริ่ม on track แล้วนะคะ เตรียม weight ของตัวเองได้เลย วนหนึ่งฐานแล้วก็วิ่งรอบหนึ่ง
พอเริ่มทำหลายเซตขึ้นไปปั๊บเหนื่อย เซต3แล้วแต่ละเซตคือให้วิ่งด้วยอะระหว่างเซตอะ Oh my god แต่ละเซตทำ3ครั้ง พอ3ครั้งเสร็จก่อนเปลี่ยนเซตก็คือให้วิ่ง สุดยอด เหนื่อย ว้าว วู้
ตอนนี้ผ่านไปเข้าสู่เซตที่ 5 แล้วดูสภาพทุกคนคือเหงื่อออกพลั่กๆเลย แต่สนุกมากเลยอ่ะ พอเล่นเปลี่ยนฐานเสร็จหนึ่งฐานปุ๊บก็จะวิ่ง รอบสยามเลยดู
เกือบ9 โมงแล้ว เหนื่อยมาก
เป็นไงคะ
สนุกครับ สนุกมากครับ โซน4
เรามากี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้
ฮะ38
จะไปนาทีเองเหรอ
38เอง
38 นาที
ใช่
ดูสภาพค่ะ
เหงื่อท่วมเลย นี่เหงื่อสุดในงานแล้วเนี่ย
High five ทุกคนเลย
ใจทุกคน
เป็นไงบ้างคะ
ชีวิตก็เหมือนละคร
เหนื่อยมากแต่ว่า โอเค สนุกมาก
มีตัวเอกแล้วก็
เหงื่อเยอะมาก
จะมีถ่าย
ครับ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ เหนื่อยมากๆเลย มันมากด้วย ได้เหงื่อยามเช้า มากันเยอะๆนะครับ เย้
โอเค ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ On Track นะคะ สนุกมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามได้กิจกรรมดีๆจาก Reebok นะคะ วันนี้เหนื่อยมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย